ทีมงานตัวพ่อไลฟ์สไตล์สงขลาครับ วันนี้เราพาไปดูการใช้ชีวิตการกินอยู่ของ แรงงานต่างด้าวชาวเมียนมานะครับที่เข้ามาทำงานอยู่ที่เมืองหาดใหญ่จังหวัดสงขลาบ้านเราครับ นี่ครับ เวลาว่างๆนะครับ พี่บ่าวชาวเมียนมาคนนี้ ก็ไปวางกัดในคลอง ระบายน้ำภูมินาถดำริหรือว่าคลองร.1ครับ แต่แถวชานเมืองหาดใหญ่แถวแถว บ้านบางแฟบแต่แถวนั้นแหละครับ ไปวางไว้หลังจากที่เลิกงานนะครับตอนเย็นๆแล้วก็เช้าๆมานี่ก็มาเก็บกัดครับมากัน2คนกับเพื่อนครับดูสิครับเอากันง่ายๆนะครับ ใช้แกลลอนนะฮะเป็นทุ่นลอยน้ำ ไม่ให้จมครับเอาทำกันแบบง่ายๆแบบนี้แหละครับเพื่อนก็อยู่ข้างบนอีกคนก็อยู่ข้างล่างไปเอากัดขึ้นมาโอ้ เดี๋ยวมาดูครับได้ไม่ได้ได้ยังไง ที่ดูๆเนี่ยเห็นแล้วครับปลานี่โอ้ใช้ได้อยู่ครับพอได้ครับ ปลาในคลองร.1นี่ก็เยอะอยู่ครับเยอะอยู่ ตอนนี้นี่คลองน้ำลดนะครับ ลงไปได้นี่ครับดิ้นตะแงวตะแงวแล้วครับปลาอะไรมั่งครับนี่ไม่แน่ใจครับปลาอะไรมั่งครับนี่ไม่ค่อยรู้จักแต่น่าจะเป็นดูแล้วไม่ใช่ปลาทะเลครับเป็นปลาน้ำจืดนะครับพวกปลาแก้มช้ำหรือเปล่าครับ โอ้ได้เยอะอยู่ครับ นี่คลองร.1ตอนนี้เห็นคันคลองครับปกตินี่ถ้าน้ำเยอะนี่ครับน้ำเต็มหมดครับตรงนี้ลงไม่ได้ครับ ตอนนี้น้ำก็เป็นคลองอยู่ตรงกลางครับก็เลยเดินได้ลงไปได้ วางกัดได้ครับ นี่พี่บ่าวชาวเมียนมา2คนนี้ชาวพม่า2คนนี้ครับก็เลยใช้เวลาว่างมาวางกัดดักปลาครับ <laughs> หัวเราะสบายใจแล้วครับได้เลยครับผม <laughs> อารมณ์ดีครับ นี่โชว์ให้เห็นเลยครับโอ้เยอะครับเยอะตัวใหญ่ๆด้วยครับ
อัน แกมาทุกวันไหม
ไม่ทุกวันครับผม
มาลงกี่โมงถึงกี่โมงอะครับ
5 โมง5 โมงครับผมวัน5 โมงนี่
โม
เรื่องงานเรื่องงานเรื่องงาน
ตอนเย็นอ่ะ
ตัวเย็นครับผม
แล้วเก็บกี่โมง
เดี๋ยวจะแก่นี่เลย
แค่ประมาณ6 โมงนี่แหละ
6 โมงนี่แหละ
6 โมง5 โมง
อันนี้มาเก็บทุกวันไหมนี่มาทุกวันไหม
ไม่ทุกวันไม่ทุกวันครับ
ไม่ทุกวันไม่ทุกวัน
แล้วได้ปลาเยอะไหมแต่ละวันที่เรามา
ได้เยอะครับผม
ส่วนมากปลาอะไรครับ
ปลาตะเพียนนี่แหละปลานี่แหละปลาอะไรอันนี้
ปลาอะไรนี่เขาเรียกว่า
นี่ด้วยอันนี้ด้วยได้นี่ด้วย
อืม อันนี้เอาไปขายหรือเอาไปกินหรือว่ายังไง
เอาไปเพียงครับผม
อืม
ต้องเบรกกันทุกห้องเลย
อ๋อนี่อันนี้
เรือคนนอกก็ให้เลย
ครับ
เวลามาใช่
อ๋อแบ่งให้คนนอกด้วยถ้าเขามาขอใช่ไหม
แบ่งกันแบ่งกันแบ่งกัน แบ่งขายแบ่งขาย
อันนี้เราปกติทำอาชีพอะไรครับ
ก่อสร้าง
ก่อสร้าง
ก่อสร้างครับผม
มาอยู่ที่ไทยนานหรือยัง
10 กว่าปีแล้ว
โอ้แล้วก็อยู่แถวคลองหาปลาแถวคลองนี่ก็10 กว่าปีเหมือนกัน
สิบกว่าปีเหมือนกันเมื่อก่อนนี้ไม่มีดิ
ครับ
ไม่ นี่ มาเอาใหม่แล้วนี่ทำใหม่แล้ว
อ๋อพอได้กินพอได้แบ่ง
ก็ได้ประกันนี่แหละ
ได้การเกณฑ์ของงานนี่แหละของงานของเรา
โอ้ไง
นี่ครับหนึ่งสมเพชรเสาคำทีมข่าวตัวพ่อของเราคุยกับเขารู้เรื่องครับแต่ว่าไม่รู้ทำไมครับเวลาคุยกับเราแหลงกันไม่ค่อยรู้ฟังทั้งที่แหลงภาษาเดียวกันเนี่ยครับแต่ไม่ค่อยเข้าใจไปคนละทางทุกทีครับ